เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ พระเยซูครูของเรา ข้อพระคำหลัก 2 ยอห์น บทที่ 1 ข้อที่ 9 9 ผู้ที่ล่วงเกินและไม่อยู่ในคำสั่งสอนของพระคริสต์ก็ไม่มีพระเจ้า ผู้ที่อยู่ในคำสั่งสอนของพระคริสต์มีทั้งพระบิดาและพระบุตร อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ 7 ข้อที่ 24 ถึง 28 24 เพราะฉะนั้น ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างบ้านของตนไว้บนศิลา 25 แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น แต่บ้านไม่ได้พังลง เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา 26 แต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลาสร้างบ้านของตนไว้บนทราย 27 แล้วฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น บ้านนั้นก็พังทลายลง และการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ 28 เมื่อพระเยซูตรัสคำเหล่านี้เสร็จแล้ว ฝูงชนก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ เนื้อหา ยอห์น บทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 2 1 มีชายคนหนึ่งในพวกฟาริสีชื่อนิโคเดมัส เป็นขุนนางของพวกยิว 2 คนนี้มาหาพระเยซูตอนกลางคืนทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นครูที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครทำหมายสำคัญที่ท่านทำนั้นได้ นอกจากพระเจ้าสถิตกับเขา พระคำบอกเราอย่างชัดเจนว่าพระเยซูเป็นครู ท่านอาจประหลาดใจที่ตลอดการทำพันธกิจของพระองค์บนโลกนี้ ไม่มีใครเรียกพระองค์ว่าผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ผู้เผยพระวจนะ หรือศิษยาภิบาลเลย พวกเขาเรียกพระองค์ว่า ครู อยู่ตลอด ทุกที่ที่พระเยซูไป พระองค์สอนอยู่เสมอ แม้กระทั่งที่ชายทะเล มาระโก บทที่2ข้อที่13 13 พระองค์เสด็จไปตามชายทะเลสาบอีก ฝูงชนทั้งหมดก็มาเฝ้าพระองค์ และพระองค์ตรัสสั่งสอนพวกเขา พระเยซูเป็นครู และพระองค์ชอบที่จะเกี่ยวข้องกับเราในฐานะครู นี่เป็นข่าวดี เพราะครูมักจะต้องรับผิดชอบต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวของนักเรียนของตน หากครูสามารถพิสูจน์ได้ว่านักเรียนของตนสอบตก เพราะไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งสอน ก็ไม่ต้องโทษครู เรามองเห็นเรื่องนี้ได้ชัดเจนเมื่อพระเยซูกล่าวถึงช่วงที่พระองค์อยู่กับฝูงแกะของพระองค์ก่อนการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนกางเขนในยอห์นบทที่17ข้อที่12 12 เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่กับพวกเขา ข้าพระองค์ก็พิทักษ์รักษาเขา ผู้ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ และข้าพระองค์ปกป้องพวกเขาไว้ และไม่มีใครในพวกเขาพินาศนอกจากลูกแห่งความพินาศ เพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์ ย้ำอีกทีว่าพระองค์ตรัสว่า เมื่อข้าพระองค์อยู่กับพวกเขาในโลก ข้าพระองค์ก็ปกป้องพวกเขาในนามของพระองค์ ผู้ที่พระองค์ประทานให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปกป้องไว้ และไม่มีผู้ใดสูญสิ้นไป มีแต่บุตรแห่งความพินาศเท่านั้น เพื่อให้พระคัมภีร์สำเร็จ ท่านที่รักของดิฉัน ถ้าท่านฟังคำสั่งสอนทั้งหมดของพระเยซูและเชื่อฟังพระองค์ พระองค์จะช่วยให้ท่านไปสวรรค์ได้อย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลาสิ้นสุด ประเด็นสำคัญ หากต้องการไปสวรรค์ ท่านต้องเชื่อฟังครูผู้ยิ่งใหญ่